จับปืนประมาณเนี่ยเรา
ไอ้กี้กัน
เออ
อ๋อมันกัน
โอเค นี่ทั้งไปอ่ะ เนี่ย
เราจะเป็นหลักวิ่งไม่ได้ถ้าหลักวิ่งไม่ได้ มันจะเนี่ยมันจะเหมือนกันกับเราอยู่แล้ว
แต่การตรงนั้นอย่าไปกำหนดตรงนั้นนี่กำหนดว่าเอาได้คน
มากับเรากับรถกันนะแต่ทำแล้ว
เล็บรัดแล้วคนมาเลยเดินเยียบเยียนพูดได้เลย
ทีนี้รู้ทีนี้สัญญารู้ก็ต้องพูดแล้วทีนี้ห้ามลงในคลองแล้ว
เอาไว้ละเอียดเอง เอาแล้วเอาไว้ละเอียด
อยู่ข้างหลัง
ตรงนู้นมันจะเป็นแกมลิงช่วยเขาได้เราฟันนี่มันอย่าสนเลย
อย่าติด ไว้ส่งส่งข้าวส่งน้ำมา <laughs> อันนู้นก็เมื่อเลย ระดับมันต้องขาวนะ
ตามเกลือนั่นกินนะ ไหว้ก็ยังเกี้ย
ไม่พอมายืนบนที่โน่นต้นเขายังไงโน่น
เฮ้ยคนนี้ควันไม่ได้เลยคนนี้คนที่ว่าพักน้ำ
เขามาในมือนั้นถือเลย เอาสิ ไม่รู้ใช่ไหม
อันนี้3 เมตร
เม็ดเสื้อ เดี๋ยวใต้อยู่ใต้ผ้าอยู่
นี่เลย
เฮ้ยต้นไม้หักต้นทางแล้วบอกเฮ้ยไม่โทรให้วัดเนาะ
ไปเลย ไปดู
น้ำมันก็เฮ้ย บางอย่างเลย กินข้าววิ่งกันยัง ก็ต่อกับนึ่งผู้ย่อยกับผู้ช่วยมันเซ็ตตรงนี้มัน แต่ว่ามันมีการแบบนี้นะ
ไอ้ทอม
หน่วยห่างอื่นเขาก็ช่วย
แน่นอน
ก็มันจะดื้อว่าปกติ
ระเบิดมา
ของยาก ของยาก
ไม่มีครับประกันรถไม่มี
นอน อาบแดดเลย
ได้แค่หน้าหรอ ได้ไม่ที่ไว้ ที่เราไปนะแนะนำมันพาแล้วผมได้ ดูราเม ใช่
โอ้
วันนี้กูว่าตกคำไม่ได้ไล่เนื้อเล็กไปนั้นเนี่ย จังเลยต้องทำได้ทุกวัน
ลูกพายุ
ไม่จบไหม ไม่ถูกกันไม่เกินอย่างนี้ นะ
เดินนั่นเลย
ลำเลยนะไหม
เดินมาเลยไปกับกล้องเลย